มาเลยครับคุณตั๊กพรีวิวไว้ซะน่าสนใจเลยว่าต่อไปนี้เนี่ยรถจะไม่จำเป็นต้องมีเซลล์ขายแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเซลล์จะมายำฉันไหมเนี่ย
อย่างนี้เซลล์จะทำยังไงตกงาน
เขาบอกไม่ได้นะว่าจะตกทั้งหมดเลยหรือเปล่านะคะแต่ที่รู้ๆคือว่าแนวคิดนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำให้รถที่เราซื้อขายกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถจะมีราคาที่ถูกลงได้
รู้จริงดิ
หน้าตาแบบว่าฉันจะซื้อ
เราไม่ต้องสนใจเซลล์กันแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ฉันไม่สน เซลล์สาวๆคุณเต้นไม่สนแล้วฮะ
ไม่สนครับไม่สนแล้วครับ
ได้ราคาถูกลงด้วยแนวคิดนี้จะเป็นอย่างไรแล้วทำได้จริงหรือเปล่าไปชมกันค่ะ ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง ชุดหุ้มเบาะรถยนต์ หรูหราเนียนเข้ารูปคุณภาพเหนือราคาต้อง Master M
Cosmic Racing Wheels ล้อแม็กคุณภาพจาก PP Super Wheels
อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะเวลาไปซื้อรถไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองเนี่ยก็ต้องจะเจอกับเซลล์ขายรถกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วค่ะแต่ตอนนี้นะคะตั๊กอยากจะบอกว่าที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาได้มีโชว์รูมขายรถมือสองอัตโนมัติเกิดขึ้นค่ะ โดยโชว์รูมขายรถยุคใหม่นี้นะคะมีชื่อว่า Carvana สำหรับหลักการทำงานของ Carvana นะคะเป็นแบบเดียวกับตู้กดน้ำอัดลมแหมฟังดูแล้วมัน <laughs> จากขายรถนะเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับตู้กดน้ำอัดลมกันเลยทีเดียว ซึ่งระบบนี้นะคะบอกว่ามีการดูรถแล้วก็จ่ายเงินผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะไม่ต้องมีการเซ็นเอกสารให้วุ่นวายสามารถจะรับรถได้เลยในวันรุ่งขึ้นเขาจะเอารถมาจอดที่หน้าบ้านของคุณผู้ชมเลยค่ะ สำหรับโชว์รูมขายรถยุคใหม่ Carvana นะคะผลิตโดย DriveTime Automobile Group ค่ะซึ่งเป็นกลุ่ม dealer รถยนต์มือสองรายใหญ่ที่สุดค่ะซึ่งเขามีโชว์รูมกว่า100แห่งทั่วประเทศสหรัฐอเมริกานะคะโชว์รูม Carvana เนี่ยเป็นโชว์รูมขายรถยนต์มือสองอัตโนมัติที่เปิด 24 ชั่วโมงโดยไม่มีเซลล์ขายรถสักคนเดียว และจะถูกสร้างขึ้นในเมือง Atlanta รัฐจอร์เจียก่อนค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยวิธีการขายหรือว่าการเลือกซื้อรถจากโชว์รูมอัตโนมัติหรือว่าโชว์รูม Carvana ทำได้ด้วยการเข้าเว็บไซต์ของ Carvana ค่ะแล้วก็ไปเลือกรถที่เราชอบสีไหนรุ่นไหนเครื่องยนต์ขนาดใดนะคะเลือกเลยเอาแบบให้ถูกใจจากนั้นก็คลิกเข้าไปซื้อรถได้ทันทีแล้วก็จ่ายเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อการซื้อขายเรียบร้อยนะคะตัวรถจะถูกนำส่งมาให้เราถึงหน้าบ้านในวันรุ่งขึ้นพร้อมกับการรับประกันตัวรถอีก100วันหลังจากการซื้อขาย นอกจากนี้ค่ะทางโชว์รูมก็ยังยินดีคืนเงินให้นะภายใน7วันหากตัวรถที่เราซื้อไปเนี่ยมีปัญหาอีกด้วยค่ะ แต่ถ้าหากลูกค้าเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะทำการซื้อขายผ่านเว็บไซต์ ก็สามารถจะสั่งซื้อที่โชว์รูมด้วยระบบอัตโนมัติได้เช่นเดียวกัน ซึ่งทาง DriveTime Automobile Group เนี่ยเขากล่าวว่าระบบโชว์รูมอัตโนมัตินี้นะคะจะช่วยให้สามารถจำหน่ายรถยนต์ในราคาที่ต่ำลงกว่าเดิมได้ถึง 1,500 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 48,000 บาท จากโชว์รูมคู่แข่งนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะเป็นเพราะไม่จำเป็นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับเซลล์ขายรถนั่นเองค่ะ จะว่าไปมันก็เป็นเรื่องดีนะคุณเติ้ลเพราะว่าทำให้ผู้บริโภคอย่างเราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นะคะ เอาเงินส่วนนั้นมาเติมน้ำมันก็ได้นะ
ใช่ครับ
แต่ดิฉันว่า มันตังหงิดตังหงิดนะว่าเวลาซื้อรถไม่ว่าจะซื้อรถมือหนึ่งหรือมือสองนะ ควรจะได้สัมผัสจับต้องเข้าไปมองดูแล้วก็ได้ลองขับอะไรบ้างถูกไหม
อันนี้มันก็นานาจิตตังนะครับคุณตั๊กคือบางคนเห็นว่ามันถูกลงไปหลายหมื่นประหยัดไปได้หลายหมื่นนี้เขาก็สนใจในจุดนี้นะครับก็แล้วแต่ชอบแต่ก็ต้องคิดกันดีๆแล้วกันครับ
ใช่ก็น่าจะได้ลองสัมผัสอะไรดูบ้างนะคะจะซื้อทั้งที
ครับ ใช่
<laughs> เราพูดเรื่องรถอยู่นะ ว่าจะซื้อทั้งทีต้องได้สัมผัสก่อน
โอเค
โอเคแต่ถึงยังไงเราสองคนก็ไม่ได้สัมผัสหรอกคุณเติ้ลเพราะว่าแนวคิดนี้นะคะหรือว่าการขายรถแบบนี้เนี่ยมันมีแค่ในอเมริกาเท่านั้น
เพราะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นรอให้เขาเข้ามาถึงบ้านเราก่อนแล้วค่อยคิดก็ยังไม่สายเนาะ
ใช่ค่ะอ๋อรู้แล้วตอนนี้ต้องคิดเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
ว่าเราจะมาทำงานยังไงว่าเขาจะปิดถนนเนี่ย
เราไปชมช่วงเปิดอกกันเลยดีกว่าครับ
ไม่ได้ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะมายังไง คิดยัง
เราช่วงเปิดอกวันนี้มีอะไรครับคุณตั๊ก
มีโช้คกับคุณผู้ชม <laughs> เป็นโช้คของรถกระบะนะคะไปชมกันได้ในช่วงเปิดอกค่ะว่าแต่คิดหรือยัง
เราไปชม ครับ เราไปชมช่วงเปิดอกกันเลยดีกว่าครับ
ช่วงเปิดอก สนับสนุนโดย
นิสสันอเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น
คือ YS เนี่ยนะครับปีนี้ก่อตั้งมา 30 ปีนะครับก็ทำโช้คอัพ motorcycle มาตลอดนะครับจนกระทั่งปีนี้ครับเริ่มเข้าสู่ตลาดรถยนต์ จริงๆเราเพิ่งเข้าสู่ตลาดรถยนต์ปีนี้เป็นปีแรกแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้เพิ่งมาทำรถยนต์นะครับโดยประสบการณ์ของมิสเตอร์แฮร์รี่เนี่ยนะครับ ทำโช้คอัพเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยลงสนามแข่งปารีสดาก้ามากว่า 10 ปีแล้วครับทั้ง เป็นฟอร์ดเซียร่าเป็นอีซูซู 4x4 เป็นรถ DAF truck นะครับจากเทคโนโลยีที่มีอยู่เราก็เอาพัฒนานะครับลงกับโช้คอัพที่เราขายในเมืองไทยของรถยนต์นะครับโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะเป็นตัวใหม่สุดเลยที่ ของโลกเลยนะครับเป็น VBSC นะครับ Vehicle Balance Safety Control นะครับจะช่วยทำให้รถเนี่ย มีความเสถียรขึ้นเวลาเข้าโค้งนะครับซึ่งเราได้ลงสนามแข่งที่พีระเซอร์กิต เป็นการพิสูจน์ให้คนเห็นว่าในรถในโค้งเนี่ยนะครับ รถที่ใช้โช้ค YSS เนี่ยที่มี VBSC เนี่ยนิ่งที่สุดในโค้งตัว S นะครับรวมทั้งเวลาฝนตกหรือถนนเปียกเนี่ยรถเราจะนิ่งมากนะครับ และโดยเทคโนโลยีของสนามแข่งเราก็พัฒนาชุดวาล์วอัจฉริยะที่สามารถปรับเปลี่ยน ความหนืดของโช้คตามความเร็วของโช้คนะครับมาใช้กับโช้คทั่วไปนะครับที่เราทำใช้ทั่วไปอยู่ สำหรับรถ MPV นะครับจะเป็น Fortuner Pajero Sport Mu 7 นะครับหรือ Titan Plus รวมทั้งไปรถพวก ยกสูงทั้งหลายที่มาจากโรงงานนะครับพวก V-Cross Highlander Prerunner รวมทั้งอาจจะกลุ่มรถที่โหลดนะครับก็คือต้องบอกว่า กลุ่มรถ MPV หรือ Pickup นะครับที่ต้องการ ความนุ่มนวล นะครับหรือการก่อถนนที่แตกต่างจากโช้คเดิมๆรถเดิมๆนะครับลองใส่โช้คอัพ YSS Auto ดู แล้วคุณจะรู้เลยครับรถคุณเปลี่ยนพฤติกรรม คือหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเรามาด้วยเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีระดับโลกเลยนะครับถ้าใครก็ตามสามารถลงสนามแข่งปารีสดาก้าได้ก็สามารถเอาเทคโนโลยีนั้นมาเล่นกับ เมืองไทยได้เพียงแต่ว่าเราพยายามปรับพฤติกรรม ดีไซน์โช้คเราให้เข้าพฤติกรรมคนไทยนะครับโดยเฉพาะจริงๆแล้วเนี่ย ปีหน้า 2014 นะครับ มิสเตอร์แฮร์รี่เนี่ยได้คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ตัวหนึ่งที่จะลงสนามแข่งปีหน้านะครับ เขาเรียกว่า CTC Corner Traction Control
Yeah, CTC is a system that makes the car more stable, especially in the corner. It's a special system that we developed. Next year we gonna use that.
โอเค คือ CTC เนี่ยนะครับ จะทำให้รถเนี่ยอยู่เวลาอยู่ในโค้งเนี่ย เกาะมากขึ้นคำว่าเกาะมากขึ้นนะนึกภาพง่ายๆครับ เวลารถเลี้ยวขวาเข้าโค้งขวานะครับ รถจะท้ายรถจะออกทางด้านซ้าย เราต้องการให้โช้คด้านซ้ายเนี่ยปกติแข็งมาด้านขวานะเวลาเข้าโค้งขวา CTC จะไปปรับความแข็งของโช้คอัตโนมัติทำให้โช้คด้านที่อยู่ด้านนอกของโค้งเนี่ยครับแข็งกว่าด้านในโค้งก็ทำให้รถเกาะถนนขึ้น ปีหน้าเราจะลงสนามแข่งพิสูจน์เทคโนโลยีตัวนี้ ปีหน้าเนี่ย นะครับเราคงจะลุกเต็มรูปแบบมากขึ้นตั้งแต่ผลิตภัณฑ์นะครับจะมีครบลาย ของรถ standard รถยกสูง รถโหลดนะครับครบรุ่นนะครับรวมทั้ง network จัดจำหน่ายเราเนี่ยก็จะกว้างขึ้น รวมทั้งจุดสำคัญเลยนะครับ ปีหน้าเราจะมี mobile service คือนอกจากเรามี service center ที่โรงงานแล้ว ปีหน้าจะมีรถ mobile นะครับ ที่ออกไป service ลูกค้าตามที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับปีหน้าเนี่ยคุณสามารถหาซื้อหรือปัจจุบันก็เริ่มหาซื้อได้จากร้านพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับขอบคุณครับ